สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้ามันนี้มาพอกับนางสองผู้สาวฝั่งของเนาะพี่น้องมันนี้สิมารีวิวเมนูของฝากจากบ้านเฮาเนาะคือหัวหอยเชอรี่เนาะมัอนี้นางสิมาทําเมนูจามหัวหอยเชอรี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือหัวหอยเฮาเนาะออ้พี่น้องกดูไข่สะออนดูดิโอ้โหัอกบากใหญ่บังใหญ่พี่น้องหัวหอยเชอรี่เฮาเนาะแล้วก็ซิมีหัวซิงไคผงกะหรี่แป้งนัวน้ำตาลเกลือ ผิกไทยป่นเนาะพี่น้องเครื่องปรุงเทาก็มีประมาณนี้เนาะก่อนอื่นเทาสิมา่ามักหัวหอยไว้เนาะพี่น้องแล้วกะ็นำไปเสียบใหม่เนาะเอาตะไคร่ลงประตำพี่นอ้องดูแบา,าหัวซิ่งไคบานหางนี้เละเนี่ยพี่น้องตั้หัวสิ่งไคให้ละเอียดเนะาะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแป้งน,น,นัวหรือว่าพงชลรสเนาะ น้ำตาลพี่น้องเกลือต้าให้เครื่องเขากันเนอะพี่น้องมาพี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องที่เขาตําไว้ื่อกิน,นีนอคพริกไทยเนอะพี่น้องพริกไทยปน่น ปิดท้ายด้วยพงกระยิพี่น้องใส่ไปเลยสองสองโอเคพี่น้องใส่เครื่องบึ้นแหลกอะมือขั้นบแบบหนาตากับประมาณนี้เนาะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเขาก็สิมาเสียบเป็นไม่เนาะพี่น้องมันเสียบคือเสียบลูกซีนเท่านี่แหละมาพี่น้องนังลืมบอกก่อนน้าไปเสียบเนะเาะเขาใส่น้ามันพืชลงไปหน่อยหนึ่งเนาะพอว่ากันเวลาเขาย่างค่ะบรหาหัวหอยเขามันแห้งเนาะพี่น้องถ้าเขาบรใส่น้ามันมันสิแห้งมันสิบสรแทบเนาะแหง้งเข็งกระด้างนะพี่น้องใส่นิดหนึ่งเนาะพี่น้องประมาณหนึ่งบ่วงอะโอเคแบบนี้มันลงมือเสียบนั่งสบบใส่ทุงมือด้วยพี่น้องเนาะพะว่าเขากระิน้าไปย่างคือเก่าเนาะ พี่น้องขั้นตอนต่อไปเัาก็เตรียมใหม่เสียบเนาะน้ำใหม่ไปแส่น้มในเด้อพี่น้องเพราะว่าต้นเขาย่างใหม่จังหมใหม่เนาะเสียบเลยแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะพี่น้องเสียบไปรเรื่อยๆยจนกว่าจะหมดเนาะพี่น้อง ระหว่างเสียบนั่งกบซิไปก่อเตาไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ย่างมาพี่น้องเนเห็นบอนั่งเสียบแล้วลราเดือได้ซิบหาใหม่ทางมืดนี่เนาะบาทนในฮอาก็ซินำไปย่างกันพี่น้องไปกันเลย โดนไฟนิดหนึ่งก็หอมแล้วเนี่ยโอ้ยเปนอกหอมหอมเบิดูนะ ่น้องหลังจากเฮาย่างหอยแล้วแล้วเนาะก็สิมตาตําน้ําจิม้มก็สิเป็นน้ําจิม้มธรรมดาธรรมดาเนาะแจ่วปลาแดกบ้านเฮานี่แหละใส่มักเพ็ดกะเลียงเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ผงชูรสเกลือเนาะพี่น้องตาบาดมาพี่น้องใส่มักเลนบาดมักเลน,นาปิ้งไว้เนาะวมักเลนใส่ปลาแดก ่น้ำตาแดงพม่น้องตา มาพี่น้องหลังจากข้าตำแจ่วแล้วเนาะก็มาเบิ่งหน้าตาจามของเฮาเนาะโอ้ยเห็น่หอมหมอนพี่นอ้องเอย้ยพอยพอยเดยวบเ,ยเดือเนียวเด้หัวมันนะอันนี้ก็คือหน้าตาแจ่วของเฮาเนาะเสิร์ฟพร้อมกับแจ่วหรือว่ากินกับตำมะหุงก็ได้พี่น้องเนี่ยส,ส้มตำสแซบนางมีพักน้ำดิอันนี้พักกับตำมะหุงนางของหมักโอเคพี่น้องสำหรับ เมนูของฝากบ้านเฮาเนาะนาตากะออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกับแก้มชั้นดีเลยนะพี่น้องอันนี้นะจามหอยนี่แซ่บค่ะถ้าพี่น้องยังบ่เคยลองจามกันลองมึงด้วยพี่น้องเด้อสูตรกระตามที่นางบอกเลยใส่ต้ามที่เห็นเนาะสามารถซิมเอาได้เพราะว่าหอยเฮามันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นางกระิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องสิไปกินแล้วอดใจบ่อวแล้วพี่น้องเ้ยถ้ามาก็จะลืมกดซับ r i b e กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำนึ่เด้อพี่น้อง สำหรับมือนนี้บ๊ายบายสบายดี